สวัสดีค่ะ พวกเรา ไอที Hero นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องการแปลเอกสารจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะคะ หรือเพื่อนๆจะแปลเป็นภาษาอื่นภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราก็เปิดไฟล์ที่เป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ทีนี้เพื่อนๆอาจจะอยากแปลแค่บางข้อความแล้วก็คลุมไฮไลท์คลุมนะคะ แล้วก็คลิกขวากด Translate นะคะ ก็จะแปลข้อความที่เพื่อนๆเลือกอ่ะเพื่อนๆอาจจะเลือกแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยหรือภาษาอื่นๆก็ได้นะคะอ่ะก็จะแปลออกมานะคะ อันนี้เป็นวิธีที่แปลแค่บางข้อความค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะแปลทั้งเอกสารเลย เพื่อนๆก็คลิกคำว่า document แล้วก็ always translate to Thai language ก็คือให้แปลทั้งเอกสารนี้เป็นภาษาไทย แล้วก็กด translate นะคะ รอระบบสักครู่นะคะ เอกสารก็จะถูกแปลเป็นภาษาไทยทั้งเอกสารเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ไอ ที ฮีโร่ สุดท้ายนี้ฝาก Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ